กระเทียมนะคะเทียมกลีบใหญ่อย่างนี้สับ นะคะ สับกระเทียม กระเทียมกลีบใหญ่ๆ เราใช้ประมาณ5กลีบนะคะกระเทียมสับ5กลีบ ต่อไปนะคะเตรียมมันฝรั่งหัวใหญ่ๆมานะคะผ่ากลางตัดกลางหัวเลย ตัดกลางหัวนะคะ ด้านข้างมันจะไม่ค่อยสวยนะคะตัดออกนิดนึง ผ่าแบบนี้นะคะผ่าให้เป็นชิ้นที่สวยแบบนี้เลยสี่เหลี่ยมเท่าๆกันแบบนี้ กะให้เป็นชิ้นยาวๆสี่เหลี่ยมที่สวยแบบนี้นะจ๊ะคือข้างๆด้านนี้มันอาจจะไม่สวยบ้างนิดหน่อยแล้วก็ตัดออกเล็กน้อย แต่งให้มันสวยๆแบบนี้โอเคจ้า ตอนนี้มันฝรั่งเราใช้หัวครึ่งนะคะใช้หัวครึ่ง ตั้งน้ำให้เดือดนะจ๊ะเอามันฝรั่งที่เราเตรียมไว้เอาลงไปต้ม ต้มประมาณ3นาทีก็พอ ปล่อยให้เดือดนะจ๊ะ3นาที ระหว่างต้มนะจ๊ะใส่เกลือลงไป1ครึ่งช้อนชา นะคะใส่เกลือลงไป1ช้อนชาคน พอครบ3นาทีแล้วตักออก ตักออกนะจ๊ะครบ3นาทีแล้วตักออกเลยจ้า เราเตรียมถาดมานะคะเอากระดาษทิชชู่ม้วนใหญ่ๆมาวางเสร็จแล้วมันฝรั่งที่เราตักขึ้นเราก็เอามาเทนะคะเทวาง ทำไมถึงต้องเทวางนะคะเราต้องการซับน้ำให้แห้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็กระดาษอีกแผ่นหนึ่งมาวางข้างบนนะคะซับนะคะกดซับซับ อีกชิ้นหนึ่งก็มาวางกดซับให้แห้ง พอแห้งแล้วเราเอากระดาษออกนะคะเอากระดาษออก แล้วเราก็หยิบมันฝรั่ง ใส่ถุง นะคะหยิบใส่ถุง ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะหลังจากที่เอามันฝรั่งใส่ถุงเรียบร้อยแล้วตักแป้งข้าวโพดใส่ลงไปจ้าแป้งข้าวโพดค่อยๆใส่โรยลงไป ตอนแรกเราใส่แค่2ช้อนก่อนนะจ๊ะยังไม่ต้องใส่เยอะใส่แค่2ช้อนก่อน เสร็จแล้วเราก็เขย่า เวลาทอดมันจะมีเศษนะคะ เศษมันฝรั่งที่มันไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราแยกชิ้นมันฝรั่งก่อนนะคะ อันไหนเศษเราก็แยกเป็นเศษไว้ อันไหนที่สี่เหลี่ยมเราก็สี่เหลี่ยมไว้ เวลาทอดจะได้ทอดง่ายๆ อันนี้แยกมันฝรั่งเป็น2กองนะคะ อันนี้กองเศษนะคะ อันนี้ส่วนมันฝรั่งที่ชิ้นเท่ากันจะได้ไม่ไหม้ อันนี้เป็นเศษเล็กๆน้อยๆที่ด้านข้างที่เราตัดไว้ทอดต่างหากนะคะ จะได้ไม่ไหม้ เรานำกระทะมาตั้งไฟ พอน้ำมันร้อน เราก็เตรียมทอดมันฝรั่งนะคะ เอามันฝรั่งลงไปทอดเลยจ้า เอาชิ้นใหญ่ๆลงไปทอดก่อนที่เศษๆไว้ทอดทีหลัง พอลักษณะเริ่มเหลืองเล็กน้อยแบบนี้เราก็ตักออกนะคะ ตักออกก่อน อันนี้ยังไม่ต้องเหลืองมากนะคะ เหลืองครั้งที่หนึ่งตักออก ต่อไปนะจ๊ะ ต้นผักชี เอาแต่ใบ เอาแต่ใบอย่างเดียว เราจะทำเป็นฝอยๆเลยนะคะ ต้นผักชี หั่นเป็นฝอยๆเล็กๆเลย ใช้แค่ต้นเดียวพอ ต่อไปมันฝรั่งนะคะ เราก็ทอดรอบที่สอง อันนี้ทอดรอบสองนะจ๊ะ รอบสองนี่เราจะทอดให้เหลืองเลยนะจ๊ะ เหลืองกรอบเลย รอบแรกเราทอดแค่พอเหลืองๆ ทิ้งไว้ให้เย็น ไม่ใช่เย็นนะคะ ทิ้งไว้แค่พอสะเด็ดน้ำมันสักแป๊บหนึ่ง เราก็มาทอดใหม่รอบสองนะคะ คราวนี้เราจะให้เหลืองๆ บางคนอาจจะสงสัยว่าทอดรอบเดียวครั้งเดียวเลยให้เหลืองทีเดียวเลยได้ไหม ได้ แต่มันจะไม่ค่อยกรอบนะคะ แต่ถ้าเราทอดสองครั้งอย่างนี้มันจะกรอบดีกว่านะจ๊ะ พอเหลืองลักษณะนี้พอแล้วนะจ๊ะ ตักออกได้เลยจ้า เอากระทะตั้งไฟ ใส่เนยลงไปนะจ๊ะ ใส่เนยลงไป เนยนี่เราใช้2ช้อนโต๊ะนะจ๊ะ เนย2ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมลงไป กระเทียม เจียวกระเทียมให้เหลืองๆก่อนจ้า ใส่เกลือลงไปเศษ1/4ช้อนชา ใส่น้ำตาลทรายลงไป1ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันนะจ๊ะ ผักชีนะคะผักชีที่เราหั่นฝอยเอาไว้ใส่ลงไปจ้า เสร็จแล้วเบาไฟให้อ่อนที่สุดเลยนะจ๊ะ หลังจากเบาไฟให้อ่อนที่สุดแล้ว เราก็นำมันฝรั่งที่เราทอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ที่เราทอดไว้ครั้งที่สองใส่ลงไปจ้า
หลังจากทำเสร็จแล้วเมนูของเราก็น่าทานนะคะ เด็กๆก็ชอบ ทานเล่นก็ได้นะคะ รสชาติอร่อยมาก กระเทียมนะคะ กระเทียมจะหวานเค็มกรอบกำลังดี เด็กๆที่ไม่ชอบกระเทียมรับรองทานสูตรนี้แล้วเด็กๆจะกินกระเทียมได้หมดเลย แนะนำนะคะ มันฝรั่งที่หั่นประมาณแค่1เซนก็พอนะคะ ถ้าใหญ่กว่า1เซนจะทำให้มันฝรั่งนั้นมันไม่กรอบ นี่คือเทคนิคการทำดูคลิปนี้แล้วลองไปทำทานดูนะจ๊ะ พบกันในคลิปต่อไปจ้า